สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ซา Channel นะครับวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรวะ ช่างมันครับ ผมก็อ่านชื่อเกมมันไม่ออกด้วยเลยครับ ไม่เป็นไรครับเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคมาเล่นมุมนี้ดีกว่า จัดเคสแป๊บนึงครับมันจะได้สะดวกในการเล่นมากขึ้นนะครับ มา เล่นแบบ deathmatch ครับลองเล่น deathmatch แน่นอน ด่านนี้ไม่ต้องสนครับเลือกไปเถอะครับมันก็ได้เล่นเหมือนกันนะครับ ใครที่เรื่องมากเรื่องด่านนี้ บอกเลยนะครับ เพื่ออะไรครับ ว่าคุณเล่นด่านไหนคุณก็ได้เล่นเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะเล่น เราจะรอผู้เล่นก่อนนะครับ รอให้ คนเขาเลือกสีไปก่อนนะครับผมจะดูว่า ในเซิร์ฟนั้นเนี่ยมีคนกี่คน นะครับ ผมก็ เนี่ย เอ้ยด่านนี้ด่านแล้วไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะ โอเคมันเล่นเอ้ย ทำไมมันต้องออกรอเรือด้วย Metaphor Deathmatch ไม่เคยเล่น Deathmatch เลยซะที่ไหนล่ะผมนี่ชอบเล่น Deathmatch มากครับ บอกได้เลยว่าตายโคตรบ่อยอะเล่นทีนึง เดี๋ยวรอก่อนครับรอให้คนเขาเนี่ยครับ เขาจะเข้า3ทีมหนึ่งเข้า2ทีมหนึ่งครับผมก็จะมาเข้าช่วยทีมนี้ครับ อันนี้ก็มีคนหนึ่งอันนี้คนหนึ่งผมชอบวิ่งเร็วๆหน่อยนะครับสปีด แล้วแต่เลย นะครับแหลกไหมเนี่ยโอเคไม่แหลกครับเกมนี้ สามารถเล่นได้ทุกวี่ทุกเวลาเอ้ยเพื่อนเดี๋ยว นี่แหละไปเลยพวก เอาไปสิ ไปดิขับรถเป็นไหมเนี่ย เอ้าทำไมมันเลื่อนมุมให้เองวะโอ้ออกดีกว่า ไม่ถนัดเลยนะ ไปแล้วเขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้วเขายิงเรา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 แล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนนั่นแหละเขาอยู่ตรงนั้นแหละเชื่อผมไหม อุ๊มันใช้มีดฆ่ากันแล้ว ชิบหาย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เออ โอ้โหชาร์จมาจากข้างหลังครับจังหวะนี้ ชาร์จมาไม่ต้องเอ้ยยิงดิยิงนั่นแหละเอาแล้วเราซื้อหมอมาแล้วไม่ได้ใช้หมอซวยแล้ว เปลี่ยนตัวไงวะ เฮ้ยจำไม่ได้เกมนี้เปลี่ยนตัวไง ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยหาคนไม่เจอครับ ตรงนี้เฮ้ยพวกไปด้วย ไปด้วยไหนยิงใครเองยิงใครกันเนี่ย มันยิงใครวะชิบหายแล้ว มันยิงใครวะเอ้าตรงนี้ไม่มีใครครับโอ้โห เอ้ยอ้าวไอ้นี่มีเรื่อง โอ้โหอุ๊ยอย่าพี่เอ๋ย พี่โอ้โหมันปามีดมันเล่นไม่ ไอ้นี่คือใคร ทำไมตัวมันเหมือนกันวะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวไงวะ ชิบ นี่ไงตรงนี้ไงนี่ไงเราจะเล่นหมอกันเอง ผมนี่ชอบมากครับสำหรับสายนี้ เอ้ยอย่าคือมันล่องหนมาอีกแล้ว ไอ้พวกขี้โกงเรายังไม่ทันได้ยิงปืนสักนัดเลย เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โห สรุปวันนี้ไม่ได้ฆ่าใครแน่เลย โดนยิงเงายิงเงาเลยมันมาอยู่ในฐานเราแล้วนะ โคตรซวยเขาบอกเอ้ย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  ชิปละชิปละวิ่งละไม่อยู่แล้วเว้ย กระโดดกระโดดขึ้นไปสิขึ้นไปจะตายแน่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 ตาย มันใช้หน้าไม้เหรอเนี่ย ไม่รู้แหละ ยิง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนมีน้อยจังวะ ไม่อยู่มัน สายฮิวเลือดมันน้อยครับอ้าวแล้วไอ้นี่มันยิงไม่เป็นเหรอวะ คิดว่ายิงได้แต่เพื่อนบอกไอ้นี่เดินมาเอามีดฟันแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โคตรโหด เอ้ยมันอยู่ตรงหน้าเราเลย มันอยู่ตรงหน้าเราเลย เฮ้ยใครอะใครเฮ้ยเพื่อนต้องการเลือดเลือด ข้ามาส่งจะ ไม่ทันว่ะ สวยแล้วเพื่อนเพื่อนนายจะตายกันไม่ได้ เรามาช่วยนายแล้วเอ้ยนั่นแหละหิวเลือด นั่นแหละหิวไป เอ้ยจะโอ้โหไม่ทันไหม เฮ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นแล้วคือว่าว สวยแล้ววิ่งวิ่งไปหามันเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้หือ สรุปเป็นนี่ชัดมายิงเราคนเดียวเลยไหม ไอ้นี่ตายแบบลอย โคตรเทพ เฮ้ยนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนเพื่อนนิ่งๆหน่อยสิ เพื่อนไม่นิ่งกันเลยอะ เฮ้ยเราฮิวหน่อยเซ่ เราคงต้องใช้ปืนลูกซองแล้วแหละครับจังหวะนี้ เอ้ยนู่นไงอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหใครเล่นระเบิดใครเอ้ยมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นี่เองไงล่ะ ไอ้นี่ก็ใช้มีดจังเลย แจ่มโบะแจ่มโบะ ต้องใช้ลูกซองแล้วเนี่ย ลูกซองเท่านั้นที่จะฆ่ามัน มีสองคนด้วยมันโคตรหยามเราเลย อ่ะไม่เป็นไร ถือว่าตานี้แพ้ ตาหน้าเราก็เอาใหม่ได้นะครับแต่เราจะไม่เล่นเซิร์ฟนี้ครับคนโคตรเก่งเลย เราจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับเนี่ยมันชื่อเกมอะไรวะ อ่านกันเอาเองครับผมอ่านไม่ออก เออ นี่ไง เราจะ เล่นสายหมอครับสายหมอหมอเถื่อน เอ้ยเดี๋ยวกดผิดแล้วนายกดผิดแล้วเติร์กนายกดผิดแล้ว นายต้องกด deathmatch หรือเปล่าเมื่อกี้กดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ไปกด ตัว F นำหน้าใช่ไหม หรือเปล่าจำไม่ได้ใช่มัน ติด ติด เสียงเกมนี่โคตรดังอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูครับระดับ เนี่ยลดอย่างนั้นมันก็หมดแล้วเนี่ย เสียงนี่เพิ่มมาแค่หนึ่งครับแต่ถ้าเกิดเปิดดังๆนี้แน่นอนครับไม่ได้ยินเสียงผมพูดแน่นอนครับ ติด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  โอ้โหด่านอะไรเนี่ย เราจะเป็นในหมออีกหรือไม่ รู้สึกว่าหมอยิงไม่ทันใจครับแต่ว่า มันก็ช่วยเพื่อนได้ผมก็ชอบตรงนี้แหละ Just real deathmatch อีกแล้ว deathmatch deathmatch เรื่องเก็บธงนี่ ไม่อยากบอกกับ ไม่เทพเลยเล่นไม่เป็นเลยเก็บธง ข้างๆง้อ ทำไมมันมีแค่หนึ่งคนวะ ไม่เอาผมไม่เก่ง ผมรอคนอื่นเข้ามาก่อนนะกัน ไม่มีผมก็ไม่เข้า กดทุเรียน จะเล่นอะไรดี คิวเพย์ไม่เอาจะเล่น deathmatch deathmatch map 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 ไม่เฮ้ยเดี๋ยว yes no okay thank you นี่เลย เราจะไปหาเซิร์ฟที่คนเล่นเยอะๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีทีม อันนี้หน้าตาเถื่อนมากเลยสีดำข้างขวาครับ แบบปิดตาด้วยหมอดิหมอ สีแดง หมอสีแดงกับหมอสีฟ้านี่ต่างกันเยอะครับหมอสีแดงนี่เหมือนหมอเถื่อน หมอสีน้ำเงินนี่หมอทหารสไนนี่ทำไมรู้สึกสีแดงมันโกงๆวะ เหมือนตัวโกงแต่ผมชอบ มาจน ลึกเดธแมทเดธแมทอีกแล้วจะบ่นแล้วนะคำว่าเดธแมทเนี่ย ก็เราเป็นคนเลือกเอง เอ้ยดูก่อนครับโอ้โหเขาไปทางนู้นโอ้โหเขามาทางนี้ รับจังหวะนี้จังหวะนี้เราอยู่สีแดงครับ เราชอบหมอเถื่อน ทำไมขึ้นเป็นสีน้ำเงินวะ เราอยู่สีแดงว้า เครื่องบินอยู่ไหนเอ่ย แฮ ฮอฮอไม่ใช่แฮ พูดเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย หมอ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 ไปฮิวเร็วหมอ หมอถือลูกซองแปลกไหม หมอต้องถือปืนฮิวไม่ใช่เหรอ ทำไมหมอถือลูกซองอะ ขนาดเซิร์ฟเขามีคนเดียวคุณผู้ชมใช่ไหมผมสามารถ ตายได้ภายใน แค่การวิ่งเข้าไปหา ก็ตายแล้วนะครับ ก็เห็นอยู่ตามเมื่อกี้ฆ่าไปตั้งกี่คน ไม่ได้ฆ่าสักคนเอาแล้วเอ้ยเอา อะไรกันนะ อะไรนี่เอ้ยนั่นไงผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนู่นไงไปนู่นแล้วตามตาม ตาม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 เฮ้ย ข้างบนพวกระวังไว้มันอยู่ข้างล่างมันเป็นหมอ เหลืออีกหนึ่งวิ เขาฆ่ากันไปคนละหนึ่งนะครับ เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ เสร็จเสร็จ เสร็จ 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 เย้ ฮ่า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  เสร็จครับไหนว่าเพื่อนเฮ้ยเพื่อนต้องการเลือด ไหนเอ่ยพวก นายอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนหาย เอ้ยเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ยหมอมีปืนแบบนั้นด้วยเหรอ เย่ เพื่อนเรามันต้องการเลือดผมว่าไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย เอาตายแล้วสวยแล้ว มันอยู่ทางนู้นครับรอ ปืนนี้นี่ไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่เลยจะ มันหายไปจากแมป ต้องระวังแล้ว ระวังแล้วอย่างนี้โอ้โหมันชนะได้ไงมันมีแค่คนเดียวด้วย นี่ครับผมได้โชว์ฝีมือการฆ่าไปแล้ว1คนนะครับ ทำไมรู้สึกทุเรศทุลัง เอ๊ะมันออก ผมออกด้วย อยากได้เซิร์ฟที่คนเล่นเยอะๆอ่ะ อีกสักตานะครับตานี้ตา ราสุดท้ายแต่ขอให้มีคนเยอะๆนะ ก็ไม่แน่ อาจจะมีอีกตาหนึ่งก็ได้นะ ทำไมรู้สึกภาคแล้วมันไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่นะครับ บางคนถามเพิ่งรู้ตัวเลยว่าพี่ภาคไม่ ว่าน้องภาคไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย ผมนี่ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าไอคนเดิมอะ โอ้ ไอคนเดิมเหรอ ถ้าเป็นคนเดิมเราจะไม่เอาเราจะไปเล่นคิวเพเลยนะครับ ผมว่าใช่แน่เลยเนี่ย โอ้โห ลง3ลง2นี่ไงเสมอกันแล้ว นี่แหละ เป็นหมอสายเถื่อน ไหนเอ่ยเพื่อน เพื่อนต้องการเลือดไหม ต้องการพวกไหนล่ะมานี่สิเราจะฮิวให้ แฮ่แฮ่แฮ่ อุจะ ไม่ต้องฮิวแล้ว ไม่ต้องฮิวแล้วเนี่ย ฮะ ใครจอยเข้ามานะ เฮ้ยโอ้โห มันไปข้างหลังตอนไหน ทำไมเราหาใครไม่เจอเลย อุ๊ยอ้าวอ้าว เพื่อนเอ้ย เพื่อน เพื่อนเพื่อนนั่นไงมันนี่ก่อนจะฮิวให้เอื้อตาย ตายด้วยปืนพกโอ้โหอนาถาที่สุด ไปยิงยิงเอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก นี่แหลกเน็ตนะครับไม่ได้แหลกกับการอัดของผมเลยนะครับ แหลกเน็ตล้วนๆเลย แหลกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยังไม่เห็นใครสักคนเลยเนี่ย ยกเว้นเฮ้ย เดี๋ยว อยู่นู่นอยู่นู่นไปแล้วฮิวฮิวฮิววิ่งสิติดอะไรนี่ โอ้ยฮิวเพื่อนไม่ทันสักคนเลย เหลืออีก1 วิแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่1 นาที1 วิมันจะไปเล่นอะไรได้แล้วเนี่ย เหมือนเรามาถ่วงทีมยังไงไม่รู้เอาทีตันอีก ก็ยิงแต่ชำนาญทางอยู่ ระเบิดโมโลท็อป เอ้า อะไรวะเนี่ยทำไมผมเดินมาเจอแต่ทางตันตัน ไปแล้ว มาหาคุณตันบ่อยเกิน โอเค ไปเลยไปเลยไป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  go go โอ้โหมาเกิดในถิ่นแทนถิ่นแดน ถิ่นใครถิ่นมัน ผมยังไม่ได้ยิงใครสักคนเลยนะตานี้โอ้โห อยู่นี่เหรอพวก โคตรทุเรศ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหชนะด้วยความฟุก เราเป็นฮีโร่ครับฆ่าตัวสุดท้ายได้นั่นนะ ดูแล้วกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครอยากดูอีกก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ